รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หนุนเกษตรกรภาคใต้ลดต้นทุนสินค้าเกษตรจัดงานธงเขียวราคาประหยัดจังหวัดนครศรีธรรมราชขับเคลื่อนตามนโยบาย Quick Big Win ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนและภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนนำปุ๋ยและยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชจำหน่ายให้พี่น้องเกษตรกรในราคาถูกโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีลดสูงสุด200 บาทต่อกระสอบระหว่างวันที่ 24-25 ตุลาคมณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.นครศรีธรรมราชจำกัด
โครงการธงเขียวของเราเนี่ยต้องการที่จะลดปัจจัยการผลิตนะครับให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสกต.นะครับลงทะเบียนกับสหกรณ์การเกษตรนะครับได้ลดค่าปัจจัยการผลิตเนี่ยคนละ 1,000 บาท กระสอบหนึ่งนะครับ200 บาท แล้วก็ได้ทั้งหมด 5 กระสอบ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการลดยาปราบศัตรูพืชอีก 50 บาทต่อชิ้น เราอยากที่จะให้พี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยอย่างเต็มที่นะครับลดค่าปัจจัยการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
โดยเกษตรกรในพื้นที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากถึงแม้จะอยู่ในช่วงฤดูฝนก็ตามแต่ให้ความใส่ใจในพืชไร่อาทิยางพาราปาล์มทุเรียนและมังคุดซึ่งต้องได้รับการดูแลอย่างดีฝากขอบคุณภาครัฐกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ให้การสนับสนุนแก่เกษตรกรอย่างเร่งด่วนกระทรวงพาณิชย์มุ่งขยายผลต่อเนื่องเพื่อภาคเกษตรไทยปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวทุกภาคทั่วไทย